เอ้าเป็นยังครับพานหนุ่ม
ลาบครับ
ลาบปลาดิครับ
วันนี้มาตกปลาลาบเป็ดครับ
โอ้ ตกปลาจะกินลาบเป็ดมื้อนี้โอ้
ปลาลาบเป็ด
กินลาบเป็ดได้ครับมื้อนี้ ดูล่ะ เบิ่งพานนมสิลาบเป็ดครับนี่ครับ มาบ่อตกปลานะครับพุ่นโอ้ บ่อดินสุขอภรัตน์ครับนี่ แต่ว่าปลาพอนได้ครับมื้อนี้สิลาบเป็ดครับผม อุปกรณ์เขาเตรียมมาครบแล้ว นี่สิได้ลาบเป็ดกินนะครับเด้อปลาพอนได้
ปลาไปกินที่บ้าน
<laughs> แต่ตอนนี้กินลาบเป็ดไปก่อน เดี๋ยวพานนมกำลังหั่นนะครับเดี๋ยวนี้หั่นเป็ด หั่นหนังเป็ดเลยครับเด้อโอ้ย มาตกปลาแต่สิได้กินลาบเป็ด สุดยอด แก๊สต้องกระเตรียมมาพร้อมไหมครับนี่โอ้ย หน่อไม้ก็มีครับแต่ว่าหน่อยพะโล กินบ่ทันได้
เห็น ทุกคนกอหุ่นนี่เยอะหน่อยใหญ่เลย้
โอ ย
ว่าเดี๋ยวเธอสิเมื่อยไปแสะเอาอยู่
เอาเรียบร้อยแล้วครับนี่หั่นเรียบร้อยแล้วสิลาบเป็ดแล้ว ต่อไปจะเป็นการลวด มื้อนี้เสนอเมนูการทำอาหาร แบบธรรมชาติธรรมชาติดูนะ เบิ่งครับธรรมชาติของแท้
นี่สารพี่เขามีหมดละ
มันมีวิธีสอนเลย
โอ้ใช้บ่วงเลยเหรอ
เออนี่แหละบวง
ใครจะไม่ฮ้อนมือค่อยเหรอ
โอ้ยบ่ฮ้อนดอก
แต่มันลิ้นตัว
ต่อไปเห็นยังครับฟาดนม ฟาดนมเห็นยังครับ
ครัวครับครัวครับเมนูครัวครับมัน
โอ้มื้อนี้มื้อครับ ล้วนเป็ดแล้วครับนี่สิลาบเป็ดได้บัด ปลาอะไรกินลาบเป็ดบัด ดังวะ
จื้อจื้อ
เออ มาตกปลาได้กินลาบเป็ดด้วย เบิ่งครับเมนูลาบเป็ด เป็ดหรือหมูมันใช่ปะ
เป็ดเป็ด
เริ่มแล้ว เริ่มติดเครื่องแล้วครับ หอมครับ หอมออกมาโทรศัพท์แล้ว ลาบเป็ดตอนหนังเป็ดไง โหดดีวะ
เสียบ
เก็บแต่เชฟตัวพ่อล้วนพ่อ เชฟบางไหนสิ
เขาจังหน่อยกัน
หั่นหอมแล้วบัด ทุบกระเทียมใส่แล้วครับเอ้ย เฮ็ดคือเฮ็ดเป็นอยู่วะ
เพราะว่าแล้ว
จักเป็นบ่เป็นโอ้
ทำทายสั่นละ
ลาบเป็ดในเจ้าที่มันกินบ่ มันบ่ให้ปลาเอาอีกเพิ่นคักๆแม่จักบาทวะ เพิ่นกินลาบเป็ดจักบาทนี่
ให้ตัวใหญ่เนาะ
อืม
ทอดหรือปลา มีดบ่เขา
ขีดโคกตัว
ใส่ละโคก
มีเอาไว้มา บ่ได้ตำหยังไงเอาบ่มานำ มันสิมาต้มปลาเนาะ
มักต้มเดี๋ยวที่บ่ได้มาตำดี
เอ้
อันตำต้องสองคนผัวเมียนั่น สายตำเนาะโตอีหลี
เอาปรุงเครื่องบัด
นี่ยังรสดีบ่นี่
เออมีรสดี
บ่แม่นข้าวคั่วใส่เข้าไปจบข่าวเลย
บรรยากาศทุ่งนาครับ โอ้ยทุ่งนาข้างกลางก็เป็นทุ่งนา ข้างในก็เป็นบ่อปลา
ที่สายนั่งกินอยู่สระบ้านเจ้าของเขาดู
เออเออ อันนี้กำลังสิลาบเป็ดบาดนี่
บรรยากาศดีแท้วะ
ลาบเป็ดครับลาบเป็ด
หัดดีแท้อย่างไหม แล้วแบบใส่บักเก็ตลงไปซะก่อน เผ็ดมุน
บักเป็ด อ๋อ ก็คั่วบ่บาด
บัวครับ ครับ ใส่ลายไปครับจีแหน่ แป้งนัวครับ
ใส่หลายเสียบหลาย
ใส่แล้วเสร็จแล้วใส่บะนี้ละ
ลงมาใส่ต้มปลาเนี่ย
หวังจะกินต้มปลา
เออสิได้ต้มบ่มื้อนี้ข่าก็มีตะไคร้ก็มีเด้
เออ
มะขามก็มีเห็นอยู่บ่กำเปียกอะ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวตั้งใจคัก
ซื้อซุปปลาแซ่บๆจักโตบ่นี่
ๆครับพอเดี๋ยวครับมันเค็ม โคเลโคเลครับ
ส่วนคนมันก็สุดยอดดี
ลูกทุ่งธรรมชาติเนาะ
อู้พันเงียบๆมันเสียแต่น้ำมัน
เป็ดบ้านใดเนาะเนาะมันคือไรเนาะ
อื้อ
มีรุ่นน้ำมันเจียวไว้ใส่ขวดไว้แต่มันนี่ไหม
เออ
บอกมันแพง เจียวหนังมันเป็ดมันจะกินนะ
เอาบักนาวคือบ่หั่นใส่
เปล่าแม่คนขับรถแม่
ใส่บักนาวเข้าไปแล้ว เมนูลาบเป็ด
ครับ
บ่อปลา
ชีวิตสำหรับคนในเมือง บ่มีเวลาเมือบ้านครับต้องมาหากินจังซี่แหละครับจากธรรมชาติใกล้ๆเคียงกับบ้านเจ้าของ
คือไก่เคียงติ สุดยอดไม่คน เออลาบเป็ด มันเงียบๆว่ะ ใส่มาเฮาใส่ผักเข้าไป
ปุ๊ครับ
เออ เอื้อนใส่ผักเข้าไปคือน้อยๆบาด ซิมซิมซิม เป็นไงขาดอิหยังบัด
ขาดนวดนิดนึง พอครับ ใส่หลายบ่เลยมันสิเตลิด ยาก
แก้ยากเลยครับเข้ม เข้มมากนี่แก้ยากเลย เออ เฮ็ดหยังบัด
จัดจานครับจัดจาน
เออจัดจานครับ เออเท่บาด
อืม
ลาบเป็ด
ปาด บ่ล้นจานเลยบ่ครับเนี่ยพี่น้อง
โอ้ยจานละร้อยเนาะ
อืม
เออลาบเป็ด แซ่บบ่มาเด้อกินลาบเป็ดไป อุ้ยน้ำมันยังในน้ำมันเลยนะครับ อุ้ยลาบเป็ดแต่แซ่บบ่พี่น้อง นี่ล่ะอุ้ยมาเด้อกินลาบเป็ด ฝีมือพรานหนุ่มลิ้นกาดมื้อนี้ ลาบเป็ดครับผมไปกินลาบเป็ดอ่ะ ปวด แซ่บ แซ่บแล้ว ยอดสุดยอดลาบเป็ด
เดี๋ยวครับลาบเป็ดครับ
ปวด เผ็ดเห็นเอง ตกปลาน้ำลาบเป็ดน้ำเบ็ดจักฉิมอยู่ไส ข้ากินแตลาบเป็ด
ปลาเรียบแวนเขาก็กากเอิญอยู่ปานนี้
คุณครับบรรยากาศสุดยอด คุณกับลาบเป็ด แซ่บคัก ผักกระเดามีนี่ครับผักกระเดา
ดีนะเด็กกระเดามันนำมัน
มีสุพักที่นี่ โอ้ เรื่องลาบเป็ดครับ จังเอาแม่สุดไหม ปวด สุดยอดบรรยากาศหลักๆ โอ้ปลานมเก็บเบ็ดแล้วครับบัดนี้ มื้อนี้ขนปลาหลายหลาย ผลงานมื้อนี้สุดยอดครับ เอ้ยเก็บเป็นดีด เป็นไงครับมื้อนี้หมานบ่ครับ
มันครับ ได้กินลาบอยู่ครับ
โอ้ลาบปลายี่สกอ่ะ
ลาบเป็ด
<laughs> กินลาบเป็ดโอ้มาตกปลากินลาบเป็ดโอ้ยมื้อนี้แห้วอีกแล้ว สายแห้วทั้งหลายโอ้
เมื่อนี้ได้กินลาบงัววะ
<laughs> กินลาบงัวครับผม
ลาบงัว
สายแห้วครับมื้อนี้โอ้ย
โอ้ย
มึงครับบ่ออย่างงามมื้อนี้ปลาบ่เข้า เรียบร้อยเลย เดี๋ยวพบกันใหม่ ถ้ามีโอกาสครับผมขอบคุณครับ